เรียบร้อยแล้วนะครับ push start Honda นะบนรถ Honda CRV Gen 4 นะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ อย่างนี้ วิธีการใช้งานนะครับ เหยียบเบรก พอเหยียบเบรกปุ๊บไฟ push start ติดขึ้นมานะครับ กดทีนึง ตูม ติดละ เห็นไหมสตาร์ทรถติดแล้ว ทีนี้ถ้าเราต้องการดับรถ ถ้าเป็น push start ของโรงงานนะครับ มันกดได้เลยมันจะดับ เนี่ยแต่อันนี้มันกดแล้วไม่ดับ เราจะต้องเหยียบเบรกเหมือนกันนะครับ แล้วก็กดอีกหนึ่งทีนะรถดับแล้ว สังเกตจากไฟในรถ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทผ่านรีโมทให้ดูนะครับ รถต้องล็อกก่อนนะ คันนี้ดูง่ายๆนะครับ ติดพับกระจกโปร40 นะครับ สนใจทักผมได้นะ ผมมีจำหน่ายนะครับ เนี่ยล็อกรถแล้วกระจกพับ พอกระจกพับแสดงว่ารถมันล็อกแน่นอนนะครับ ดูดึง เห็นไหมดึงไม่ออกเดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถผ่านรีโมทให้ดูนะครับ รีโมทเขามีฝาปุ่มเปิดฝาท้าย อันนี้ใช้ปุ่มเปิดฝาท้ายสตาร์ทนะครับ กดค้างไว้ 5 วินะครับ นับ 1 2 3 4 5 แล้วปล่อยครับ ดูในรถครับ รถสตาร์ทเอง เห็นไหมครับ รถสตาร์ทแล้ว เดี๋ยวผมจะลองดับดูผ่านรีโมท 1 2 3 4 5 แล้วปล่อย ดับ เห็นไหมรถมันต้องล็อกอยู่แต่เมื่อกี้มันดังปิ๊ดๆเดี๋ยวขอลองอีกทีหนึ่งปลดล็อกก่อน ปิดประตูล็อกรถครับ สตาร์ทนะครับ 1 2 3 4 5 ปล่อย รถสตาร์ทละพี่เขาจะเปลี่ยนแบตแล้วสตาร์ทให้แบตมันนุ่มๆหน่อย แล้วเดี๋ยวพอเปลี่ยนลูกใหม่แล้วก็พอละไม่เล่นแล้วเนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะดับอีกทีนะ กดค้างไว้ 1 2 3 4 5 ดับเห็นไหมกระจกกำลังกลางอยู่นะล็อกรถอ่ะทีนี้เราอยากรู้ว่าไกลแค่ไหนเดี๋ยวเรามาเล่นกันเดี๋ยวผมจะไปยืนตรงนู้น15 เมตรโดยประมาณผมสตาร์ทนะ 1 2 3 4 5 ปล่อยครับ ไฟติดไหมโอเคอ่ะหันกล้องมาทางนี้หน่อย เห็นนะผมอยู่ตรงนี้นะ ระยะประมาณ15 เมตรได้นะ ช่วงหนึ่งคันรถนะอ่ะหันไปถ่าย เดี๋ยวจะดับอ่ะนะกดดับนะ1 2 3 4 5 ปล่อยครับ ดับไหมโอเคเป็นไงนี่เราลองนะ เรียบร้อยครับโอ้จะถ่ายคนบอกนี่ได้เขมวพุงโอ้ตายห่าแล้วขายไม่ออกกันพอดีอย่างงี้
อ๋อแล้วเวลาเราเดินออกจากรถแล้วมันจะล็อกอัตโนมัติเลยใช่ไหมหรือ
ครับ ใช่แต่ว่าผมแนะนำว่าให้กดล็อกจากรีโมทดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวเดินเข้าเดินออกมันก็ล็อกปลดล็อกล็อกปลดล็อกอยู่อย่างนั้นน่ะ
อ๋อเราต้องไปตั้งค่าใช่ไหม
ใช่มันจะมีล็อกถ้าเกิดว่าเราเดินออกเลยเงี้ยไอ้ถ้าเกิดว่าเราปลดล็อกหรืออะไรเราปลดล็อก นะแล้วเราทิ้งไว้แล้วเราเดินหนีเดี๋ยวมันจะล็อกเองแต่อย่าให้มันล็อกเองเพราะว่าแบตเตอรี่มันจะหมดไวด้วยเพราะว่า มันไม่เหมือนกับของโรงงานของโรงงานมันยังแบบกระจายสัญญาณบ้างอันนี้กล่องมันจะจับสัญญาณอย่างเดียวเลยนี่มันก็จะส่งสัญญาณกัน
ครับ
ทีนี้มันก็จะหากันเอาไม่เจอกูก็หาอยู่งั้นนะแบตมันก็จะหมดไวเนาะก็อย่างที่บอกนะครับมันเป็นของที่เราติดเพิ่มนะมันไม่เหมือนของโรงงาน โอเคประมาณนี้ครับพี่ เชื่อไหมพี่เขามาหาผมตั้งแต่2 โมงเช้าอ่ะตอนเนี้ยบ่าย 3อ่ะ โหดมากเลย CRV เนี่ยสำหรับคลิปสอนนะครับมีอยู่ในช่องสมาชิกนะฝากเข้าไปดูนะครับ แต่ผมแนะนำนะมาหาช่างเถอะ Honda เนี่ยโคตรโหดเลยขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับสวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ